ผมเข้าใจว่าเนี่ยนะโดยกระบวนการเนี่ยไอ้ผมก็ไม่ได้ถามว่า ไอ้ข้างหน้าจะใช้เก้าอี้จะใช้อะไรเนี่ย เพราะว่า ล่าสุดจะบอกว่าล่าสุดเนี่ย ผมก็ถามว่า จะใช้เมื่อไหร่เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย ผมบอกว่าเดือนกรกฎานี้ต้องเริ่มละ นะครับแล้วก็เราจะเปิดตัววันที่7นะครับ วันที่7เดือน7นะครับก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีมาด้วย นะครับและก็ แนวโน้มที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ก็คือพี่น้องเราที่อยู่ใน กรุงเทพ นะครับพี่น้องเราที่อยู่ในกรุงเทพที่อยู่ในแวดวงของนักข่าวกีฬาและอะไรต่างๆเนี่ย ได้มาพบผมที่สภา แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและคนเหล่านี้ก็ใกล้ชิดกับมาดามแป้งได้ช่วยมาดามแป้งอยู่นี่เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆผมก็จะว่าถ้าความร่วมมือมาอย่างนี้ เราแบกความรับผิดชอบกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่หนักหนาอะไรที่เราจะเดินฝ่าไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเดินไปด้วยได้ด้วยดีเพียงแต่ว่า เรา มีแผนยังไงแล้วก็เราจะเดินไปสู่เป้าที่เราตั้งไว้นั่นยังไงนั้นก็คิดว่า อาจารย์ ที่ พอพรรคพวกเนี่ยได้ลงในเพจเกี่ยวกับ ประธานสโมสรต้นไม้เนี่ย ก็หลายคนเนี่ยนะครับเมื่อ สักครู่เนี่ยได้เดินทางกลับจากกรุงเทพเนี่ยก็ทาง คุณวัชระประธานสโมสรนราธิวาสเนี่ย ก็มาแสดงความยินดีแล้วก็ได้ หารือกันในเรื่อง การทำเนี่ยอย่างนี้ก็ได้บอกประสบการณ์ก็เป็นประโยชน์แต่ก็ ยินดีในการที่จะ ช่วยกันผลักดันสามจังหวัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะว่าในเรื่องของ งบประมาณค่าใช้จ่ายนะฮะ ตัวหลักที่เราคิดว่าก้อนหนึ่งเนี่ยก็ ผมก็จะว่าเราเบาใจได้แล้วนะครับ ผมจะไม่พูดออกมาจากไหนตอนนี้แต่ว่าผมเบาใจได้แล้วนะฮะว่ามีคนที่ พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ยืนยันว่า ไอ้เงินจำนวนเหล่านี้จะทยอยมาเนี่ยก็น่าจะเป็น เดือนกรกฎาเนี่ยมา ดังนั้นก็เหลืออีกอื่นๆที่ส่วนที่ จากสปอนเซอร์เสื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะหรือก็อื่นๆจากห้างร้านจากอะไรต่างๆหรือว่าจากในกรุงเทพเองนะ ก็คิดว่า น่าจะ เดินไปได้ และก็ที่สำคัญเพิ่งทราบเนี่ยก็ทราบจาก เยสเนี่ยก็คือ ทางมิตรผลเนี่ยนะฮะก็ต้องการที่จะ มาพูดคุยกันในประเด็นเหล่านี้ด้วย เราเข้าใจว่าเราลองนะครับในวันที่30เนี่ย นะครับมันมีเจอกันหลายคนก็คิดว่าน่าจะ ได้พูดในเรื่องเหล่านี้ด้วยรวมทั้งทาง ไอแบงค์นะครับซึ่งผมก็ รู้จักแล้วก็มีสิ่งที่จะต้องทำด้วยกันกับMDI Bank เนี่ยด้วยกันนะครับก็คิดว่า ในความรู้สึกผมเนี่ยแม้จะ รู้สึกว่าหนักบ้างแต่ว่า ก็จากการที่ได้ไปพูดคุยเนี่ย ตัวหลักที่เราคิดว่าค่าใช้จ่ายหลักเนี่ย มันคิดว่าน่าจะได้นะผมถามทีมงานพวกเราต้องจัดที่คุยกับจัดวิลสินะว่า เราควรจะมีเท่าไหร่ต่างๆก็ได้รับคำตอบก็ในส่วนนั้นก็ คิดว่าได้มาแล้วนะก็น่าที่จะเดินไปได้ใน ซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับ